ขณะนี้ได้มาถึงวัดแล้วนะคะพี่น้อง
ครับ
สวยงามมาก
ครับครับ
โอเค ไปเรา
ครับ
ไปที่ทางเมมว่าสันคุณยายว่า โอเคค่ะ ขณะนี้ก็ได้มาถึงวัดมหาชัย อำเภอเมืองหนองบัวลำภูเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่วัดใจกลางเมืองค่ะ จะส่งสองคันไปก่อนนะคะ พี่น้อง โอ้ยกะว่าจะเลี่ยงกัน เป็นรถไฟมางามๆค่ะ ผิดเป้านิดหน่อยนะคะ <laughs> ลวกพร้อมกันสามคันเลยค่ะ พี่น้อง จัดส่งสองคันบันที่นี่ โอ้ย กะว่าจะมา พร้อมกันอย่างสวยงามนะคะ แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เทตรงไหนคะ
เดี๋ยวเอาหลังมันออกเอาหลังเขามาได้บ่ได้
ได้ค่ะ
มีละมั้ง
เทตรงนี้เนี่ย ถอยหลังมาเลย
ก่อเจดีย์ทราย
ก่อเจดีย์ทรายนะคะ นี่งานสงกรานต์ ทางวัดได้สั่งทรายนะคะ เพื่อจะ ก่อเจดีย์ทราย ในมือสงกรานต์ค่ะพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ด สงกรานต์เนาะ เดี๋ยวจะพา เดินชมนะคะ นี่ก็เป็นวัด ใจกลางเมืองเลยค่ะ ว่าสิพาทีมงานเขามาเล่นในเมืองแน่ ดัน พากัน บุญบ่ฮอดค่ะพี่น้อง โอ้สวยงาม ฝั่งนู้นก็จะเป็นข้างหนองนะคะ หนอง สวยงามมาก อารามตา สาธุ สาธุค่ะ พระอาจารย์ว่า ทีมงานนี่จัด ให้เต็มมากนะคะ ให้เยอะ ว่าก่อนหน้านี่สั่ง ทีมงานอื่นมาลงแอะแยะหนึ่งว่าสันค่ะ <laughs> อันนี้จัดให้เต็มที่นะคะ เอาเข้าวัดเข้าวา ขับโดยอาจารย์ออดลูกแม่ธรณีนะคะ พี่น้อง ขาถึงบ่ <laughs> ปล่อยฟ้ามาเลยพรว่าขาแล้วก็ถึงบ่ว่าสัน <laughs> สุดยอดนะคะ โอ้โห
ไอ้ก็เหยียบคาดรอด
คือเหยียบคาดฮอดว่าสั้น ฮึบฮึบฮึบ พ้นแล้วพ้นแล้ว สุดยอด
จะเพิ่มโยกได้ของขันน็อตกัน
กันน็อตยัง
น็อตมันล็อกน็อตไทย
ปั๊มอยู่ข้างใดนี่
นะ
ล็อกปั๊มอยู่ข้างใดนี่
แดง แดง ไอ้แดงเขาเกียร์บ้า
กลับไปอีก
เอาไก่มา
ไปตักอีกรอบนะคะ กลับต่ออีกค่ะ พาอาจารย์ออดมาเที่ยวหนองบัวจะข้าวก่อนค่ะ อยู่แต่ในรถหลายเพิ่นก็สิเบื่อเนาะ ก็เลยชวนให้ออกมานำกัน เฮ็ดอะไรลูกพี่ ปั่นรถ 10 ล้อวะ ไปเฮากลับไปเอารอบที่สอง ไป ไปเรา เอาอีกจักรอบ สวัสดีค่ำพอดี
ไป
เฮา
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเปิดประตูให้ เขาตั้งค้างเอา
จะเข้าทางข้างนะคะ เพราะว่าเขาเส้นนั้นค่อนข้างที่จะรถเยอะค่ะ ไปจอดท้ายรถเฮาลูกพี่ ปล่อยไฟมาลัยพร <laughs> โชคดีไปบ่หัวน้ำเขา
โอ้ย อย่าไว้เสียเงินอีกเหรอ
<laughs> แล้วซ่อมแอร์กับเบิดหลายแล้วค่ะพี่น้อง